ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ การเงินคล่องมือนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ มีคนคอยช่วยหรืออุปถัมภ์เรื่องการเงิน มีคนสนใจ มีคนส่องคุณอยู่ ใครที่รอเงินรองาน มีโอกาสได้งาน คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักนะคะ จะมีคนเอาของมาฝากซื้อของมาฝากนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ไพ่เศรษฐีนีมาเลยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ ก้อนใหญ่นะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องมือนะคะ การเงินหมุนได้คล่องนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะถูกโปรโมทนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ คิดถึงแม่ คิดถึงแม่ คิดเรื่องแม่นะคะ โชคลาภเด่นเป็นพิเศษนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็อายุของคุณแม่ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีส้มนะคะ ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ สอง สาม หนึ่ง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ